คุณผู้ชมคะแบรนด์โปรทริว่า แบล็คซีดส์ นะคะน้ำมันงาดำสกัดเย็นของไทยนะคะได้รับรางวัลเหรียญทองจากสาธารณรัฐประชาชนจีนล่าสุดที่ผ่านมาเลยค่ะเพื่อเป็นการตอกย้ำและสร้างความเชื่อมั่นให้กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของไทยไปสู่ระดับสากลค่ะ
สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยดังไกลไปทั่วโลกกับน้ำมันงาดำสกัดเย็น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโปรทริว่า แบล็คซีด คว้ารางวัลเหรียญทองในงาน The 7th China Shanghai International Invention and Innovation Expo 2024 ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 12-14 มิถุนายน ณ นครเซี่ยงไฮ้สาธารณรัฐประชาชนจีนที่ผ่านมา
ดีใจครับที่เราได้เป็นตัวแทนประเทศไทยนะฮะไปคว้ารางวัลในเวทีระดับโลกนะครับ ก็คือได้เหรียญทองเนาะแล้วก็ได้ รางวัล special ได้รางวัลพิเศษอีกหนึ่งรางวัลครับ ก็ เป็นความภาคภูมิใจขององค์กรเราครับ
ก็ในแง่ของกระบวนการทดลองของตัวโปรทริว่า แบล็คซีดนะครับต้องบอกว่า เราทำการวิจัยในระดับเซลล์นะครับก็คือในห้องปฏิบัติการของม.เทคโนโลยีสุรนารีนะครับก็มีการเอาเซลล์ที่เราสนใจที่เราอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับ ว่าตัวน้ำมันงาดำโปรทริว่า แบล็คซีดเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงเซลล์หรือสามารถจะกระตุ้นเซลล์นั้นๆได้จริงไหมทำการทดลองแล้วก็ดูภาวะการลดการอักเสบ
ซึ่งการประกวดครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพ และคุณภาพของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไทย ที่ได้รับการยอมรับทั้งในประเทศและต่างประเทศ